สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับวันนี้นะครับก็อากาศก็ดีนะครับไม่ต้องใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไม่ต้องใส่หมวกด้วย วันนี้เดวินาก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปเดินหาหัวปีนะครับเนื่องจากก็ ที่บ้านก็มีคนสั่งให้หาหัวปีไปทำกับข้าวนะครับก็เลย จะเดินหาหัวปีไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่ได้ลงมาหลายวันนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ากล้วยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ต้นที่ตัดไปแล้วนะครับต้นที่ตัดไปแล้วเขาจะขึ้นมายังไงนะครับ ก็ได้เดินทางหัวปีด้วยเดี๋ยวไปดูครับ ครับอุปกรณ์ก็มีมีดนะครับแล้วก็ คุ เพื่อที่จะใส่หัวปีนะครับ ก็มีลูกค้านะครับบอกให้เอาหัวปีมาให้หน่อยว่างั้น ก็ถือว่า ก็ดีนะครับ ปีแรกก็มีลูกค้าเสร็จแล้ว ก็พอดีนะครับก็พอดีมาอัปเดตนะครับอัปเดตในเรื่องของการตัดแต่งต้นกล้วยนะครับเนี่ยครับเป็นสัปดาห์ที่ สองนะครับหลังจากการตัดไปแล้วนะครับก็ ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องตัดอีกนะครับก็รอให้เขาโตหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูหัวปีก่อนวันนี้นะครับเนื่องจากไม่ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่นะครับก็ ความจริงวันนี้ คิวของงานก็คือ จะต้อง เก็บข้าวนะครับเก็บข้าวที่เกี่ยวไปแต่เนื่องจาก เผอิญมีฝนตกปล่อยๆลงมานะครับก็ก็เลยไม่เก็บ วันนี้ก็เลยจะหาหัวปีนะครับหาหัวปีเพื่อที่จะเอาไปลูกค้านะครับ ที่เขาสั่ง ปีนี้เป็นไงบ้างปีนี้ ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว <laughs> ปีนี้ก็ไม่เหมือนปีที่แล้วครับ ก็ยังไม่สุดนะครับก็ยังไม่สุด นี่อย่างต้นนี้นะครับ ตัดไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ เนื่องจากต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะออก ออกเครือนะครับ เพื่อที่จะให้เครือสมบูรณ์นะครับก็ไม่ไม่ไม่ปล่อยไว้นานนะครับ ตัดเลยนะครับก็เขาจะขึ้นมาใหม่ ถ้าทำจริงๆนะครับถ้าจะทำจริงๆก็ จะต้อง ตัดบ่อยๆนะครับตัดบ่อยๆเลย เครือนี้ก็ตัดไป เมื่อทำคลิป เมื่อเที่ยวที่แล้วหรือเปล่านะครับจำได้ทำคลิปเที่ยวที่แล้ว ก็ ตัดไป ตอนนี้ลูกก็โตเริ่มโตนะครับ ส่วน หน่อนะครับหน่อก็ ตัดออก ตัดบ่อยๆครับ ตัดบ่อยๆลูกจะได้โต งานก็ไม่มีทางเสร็จนะครับสำหรับงานในสวน มีทางเสร็จ แต่ มันจะเป็นลักษณะที่ว่า มันจะมี บางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นมานะครับบางสิ่งบางอย่างเพิ่มขึ้นมาจาก จากมีแต่กล้วยก็จะมีพวกอย่างเช่นวันวันนี้ก็จะพามาดูแตงโมด้วยนะครับแตงโมที่ปลูกนะครับอันนี้ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเนื่องจากฝนก็ไม่หยุดนะครับปีนี้ฝนพายุเข้าบ่อย ถึงไม่หนักนะครับแต่ก็ทำให้ พืชไร่นะครับ ชะงักเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ ครอบไว้นะครับครอบไว้ พอออกก็ออก ให้ให้เขาโตขึ้นมานะครับ แตงโมอันนี้ นะครับที่เห็น อันนี้เป็นต้นกระเจี๊ยบ นะครับต้นกระเจี๊ยบ ที่หยอดเมล็ดนะครับที่หยอดเมล็ดเอาไว้นะครับก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าร่องนี้ที่ขุดนะครับก็ที่นาขุดไว้นะครับเพื่อที่จะให้น้ำขึ้นมาถึง ต้นไม้ต่างๆที่อยู่ในบริเวณนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับไม่ได้น้ำก็เลย เอาจอบ เฉาะๆแล้วก็หยอดเม็ดกระเจี๊ยบลงไปนะครับจะเห็นว่า เม็ดกระเจี๊ยบก็เริ่มแตกขึ้นมานะครับเป็นต้นแล้วต่อไปก็จะมีแต่กระเจี๊ยบนะครับกับแตงโมตรงนี้บริเวณนี้นี่ก็เป็นหลุมแตงโมนะครับที่ทำเป็น หลุมเป็นหลุมเอาไว้นะครับทำแบบนี้ก็มันก็จะได้กินหลายอย่างนะครับ จะได้กินหลายอย่าง อันนี้แตงโมก็ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับแตงโมก็ขึ้นมาแล้ว อันนี้เป็นแตงโม ที่ขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเป็นแตงโมที่ปลูก ก่อนเป็นแตงโมพันธุ์ แตงโมซานนะครับแตงโมซานลูกใหญ่นะครับ เนี่ยแมลงกินนะครับ รู้สึกว่าแมงจะกินนะครับแมงจะกิน เหลือเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแหละครับ เนี่ยไม่ได้ฉีดยาก็แมงกิน ตรงนี้ก็แมงกินนะครับ อ่ะไปหาปีกล้วยลืมเลย โอ้ยลงมาแล้ว ว่าจะมาหาปีกล้วยสักปีหนึ่งสองปีมีต้นกล้วย หลายต้นนะครับก็อาจจะมี ที่ แตกปีออกมา โอ้มะละกอ โอ้นี่ครับมะละกอครับ มะละกอต้นนี้มีลูกหนึ่งมันสุก นี่ก็โดนแมลงโดน น่าจะเป็นค้างคาวกลางคืนนะครับมาเจาะกิน มาเจาะกิน ให้เขากินเลยนะครับเนื่องจาก ถ้าเอาลูกนี้ออกเขาจะไปเจาะลูกอื่น ก็ให้เขากินอยู่นี่แหละกินลูกนี้จนหมด มะละกอนะครับมะละกอ ปลูกปีแรกๆนะครับปีปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ หลายต้นมีอยู่สามต้นนะครับ ไม่ไม่ใช่มีอยู่สามต้นปลูกหลายต้นแต่มันเหลือสามต้น <laughs> มันเหลือสามต้นเองครับ สามต้น นี่ ต้นที่สองนะครับ ต้นนี้โตโตกว่าเพื่อนนะครับต้นนี้โตกว่าเพื่อน โตกว่าเพื่อนก็ ก็ลูกเยอะกว่าเพื่อนนะครับ มะละกอ ความจริงก็ซื้อพันธุ์ อะไรนะพันธุ์อะไรนะ โอ้พอดีวันนี้ มาเจอของจริงเขาให้แล้ว เดี๋ยวไปดูต้นนี้ครับมะละกออีกต้นหนึ่งลืมไปว่ามันมีสี่ต้นต้นนี้มันสุกแล้วนี่ <laughs> มะละกอสุกแล้วกำลังเจาะครับกำลังเจาะ ค้างคาวกำลังเจาะกิน เดี๋ยวเราเอา โอ้ย เนี่ยโอ้ยเสียดาย เดี๋ยวเราเอาไป เอาไปดีกว่า ให้มันกินลูกนั้นให้เขากินลูกนั้นลูกเดียวพอ โอ้ยมันจะได้ปีไหมเนาะวันนี้ ถั่วนะครับถั่วที่หยอดไว้นะครับถั่วก็เริ่มจะขึ้นนะครับ ถั่วนี้เนี่ยก็ปลูกหลาย หลายยี่ห้อหลายพันธุ์นะครับก็มี ถั่ว พุ่มนะครับแล้วก็ถั่วปีนะครับ ว่าจะปลูก ถั่วอีกพันหนึ่งก็เป็นถั่วฝักยาวนะครับก็ยังไม่ได้ปลูก จากก็เวลาก็น้อยนะครับ จะทำอันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าวแล้วจะทำอันนั้นก็ มันก็เลยไม่ ปีไม่มีครับปีไม่มี เอ๊ะโอ้ แต่มันจะได้ ได้ดีกว่าปีนะครับวันนี้เห็น เห็นว่ากล้วยเครือหนึ่ง เครือนี้มันแก่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เครือนี้มันแก่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ลงมาตรงนี้ตั้งนานแล้ว สุกคาต้นเลย สุกคาต้นเลยสุกคาเครือ นี่สุกคาเครือเลยครับ ไม่ได้มาตั้งนาน เนี่ยโอ้ ดีนะครับที่ ค้างคาวนะครับเกียร์ไม่มากินก่อนนะครับ หรือว่ากินแล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะสับลงมานะครับจะสับลงมา โอ้ยไม่รู้ว่าเครือกล้วยสุกตัวนี้ ไม่ได้ปีวันนี้ไม่ได้ปีสงสัยจะได้ กล้วยแทน โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ตาย ล้มลงแล้วก็ พอดีเห็นรังนกก็จะพามาดูรังนกครับ ส่วนมากกล้วยนะครับก็จะ นกก็ชอบชอบชอบมาสร้างรังนะครับอันนี้น่าจะเป็นรังนกเขาหรือเปล่านะครับรังนกเขาหรือเปล่า เสียดายเลยนะครับกล้วยสุกก่อนนะครับ กล้วยสุกก่อนก็เอากล้วยนะครับ ส่วนรังนกก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เราตัดกล้วยนะครับ มีไข่หนึ่งใบ ไข่หนึ่งฟองนะครับ คงไม่เป็นไรเขาคงจะไปหาไข่ที่ใหม่ ออกมาอย่างทุลักทุเลนะครับกล้วย เนี่ย ตัดแล้วอีกไม่กี่วันก็คงจะสุกหมดนะครับ จะเอาวางไว้นี่ก่อนเพราะยกไม่ไหวยกไปหารถไม่ไหวนะครับ วางไว้นี่ก่อน ไปหาปีต่อนะครับ ปีก็ยังไม่ได้เลย ได้มะละกอหนึ่งลูก แล้วก็กล้วยแต่ก็ดีนะครับดีก็ยังที่ลงมาก็ยังได้อะไรบ้างติดมือ ไม่มีปีบอ ปีเป็นไหนเนาะ สรุปแล้ววันนี้ก็อาจจะไม่ได้ปีนะครับ ไม่ได้ปีแต่ก็ได้เครือกล้วย อืม คงไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะว่าทะลุมาถึงตรงนี้แล้ว เพราะตรงนี้ก็ขับรถเข้ารถออกทุกวันนะครับก็ น่าจะเห็น ว่าตรงไหนสุกตรงไหนตรงไหนสุดตรงไหนไม่มีนะครับ ก็เขาก็เพิ่งออกมาใหม่ยังไม่ได้พอตัด สรุปแล้ววันนี้ก็ไม่ได้ปีนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเครือนั้นเป็นไง ไม่ได้ปีไม่ได้ปี เออ อันนี้ก็ยังไม่สุดนะครับก็ มีอยู่สามหวีเอง ก็สรุปยังไม่ได้ปีนะครับเดวินาก็ได้กล้วยกับมะละกอนะครับที่สุก ก็จะเอากลับบ้าน จะเอารถมาใส่ไปก่อนนะครับเนื่องจาก มัน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับนะครับก็ต้องตอนเย็น สำหรับคลิปนี้นะครับนิมนาก็ ขอจบคลิปนะครับถือว่าเป็นการ อัปเดตการตัดหน่อกล้วยไปก็แล้วกันนะครับ ก็ อีก สัปดาห์หน้าก็คงได้ตัดอีกนะครับ เนื่องจาก เขาก็แทงขึ้นมา ค่อนข้างที่จะ เยอะแล้วนะครับ บางต้นก็เกือบเมตรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ ติดตามรับชม ช่องเดวิทนาสร้างป่านะครับก็ ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ